โอเคนะ ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร Roblox นะครับผม โอเค ตอนแรกคุณก็กดไปที่สมัครบัญชีผู้ใช้นะครับ สีขาวๆอันแรกนะครับ โอเค วันเกิดคุณไม่ต้องใส่แบบของจริงก็ได้ครับ ใส่ตามผมเลยก็ได้นะครับ โอเค ชื่อผู้ใช้ คุณเอาชื่ออะไรก็ได้ครับ พิมพ์อะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นผมจะเอา E C โอเค รหัสผ่านนี่คุณก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับ โอเค คุณเป็นเพศอะไร คุณก็ใส่ไปเลยนะ เป็นเพศหญิง เป็นเพศชาย คุณก็ใส่เลย ผมเป็นเพศชาย คุณก็กดสีเขียวๆที่บอกว่าสมัครบัญชีผู้ใช้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้า ทำไมนานจังนะ โอเคได้แล้ว นะ ก็ได้แล้วเล่นตามปกติได้เลยนะครับผม นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะครับกับเกมสมัครวิธี วิธีสมัคร Roblox นะครับ นี่ตั้งหมดแล้ว นี่ได้หมดแล้วครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ